จุดเริ่มต้นของการร่วมงานก็คือตั้งต้นมาที่พระเจ้าใหญ่
อืม
พระเจ้าใหญ่วัดหงส์เนี่ยวัดศรีสะแลด
อ่า
อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ เป็น เป็นพระสำริดตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
เป็นพระที่มีความศักดิ์สิทธิ์มาก ใครมาสาบานเหล้า คือสาบานสาปแช่งตัวเองว่าจะไม่ดื่มเหล้าว่าจะอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีอันเป็นไปแบบ
จะมีผล
ทีนี้หญิงก็แบบโห ลุงพลอยู่ในคดีที่แบบมีการเสียชีวิตของของเด็กใช่ไหมคะ กล้ามา ทำไมกล้ามาวัดอ่ะ
อ่า
เกิดความรู้สึกว่าเขากล้ามา
ไอ้ ก็คือไอ้ไอ้ไอ้ชื่นชมในส่วนหนึ่ง
ในในส่วนนั้นหนูรู้สึกว่าเขากล้ามาแสดงว่าเขาต้อง
แน่
รู้ตัวเขาแน่เขาไม่เขาไม่ผิดหรือเปล่าเขาถึงกล้ามาวัดนี้นะ
อ่า
มันจะมีคำหนึ่งที่หญิงเกิดความเอ็นดู แล้วก็อยากเกิดความช่วยอยากช่วย เพราะกลัวว่าคนคนหนึ่งที่กำลังมีภาพที่น่าสงสารในข่าวนะ
ตอนนั้น
ใช่ค่ะ กลัวว่าจะเป็นแพะหรือเปล่าอะไรเงี้ย สิ่งที่หญิงได้เห็นนะคะ สิ่งที่หญิงได้เห็นลุงพลน่ะ ในวันที่ได้อยู่ร่วมงานกันหลายวันติดติดกันเลยนะคะก็จะมีการ
ประมาณประมาณหนึ่งอาทิตย์
เป็นเป็นเกือบอาทิตย์เลยค่ะนะคะ
เออ
ก็จะมีการนั่งกินข้าวกัน มีความเป็นกันเอง มีความรู้สึกว่าพวกเราได้ฟังเรื่องราวที่น่าเห็นอกเห็นใจ
เขาพูดตลอดเลยไหม
ก็เวลาถามก็ตอบ เขาจะไม่เคยไม่ตอบนะคะ
เออเออตอบ
แล้วสิ่งที่เราเห็นทุกคนรอบทีมงานเห็นความที่เขารักหลาน เขารักหลาน เขาเอ็นดู เขาเสียใจนะคะ ในมุมของหนูอะนะ หนูไม่เคยคิดว่าเขาร้าย ไม่เคยคิดว่าเขาร้ายกับหลาน
อืม
ทำไมฉันรู้สึกเหนื่อยอึดอัดจังเลยอะไรเงี้ยพี่ หนูอึดอัดมากว่าถ้าหนูไม่พูดออกไปอ่ะ ถ้าหนูไม่ได้พูดเรื่องราวนี้ออกไปจากตัวหนูน่ะ มันก็จะอึดอัดตลอดชีวิตนะคะ อันนี้หนูไม่ได้แบบว่าที่จะมาเรียกร้องอะไรเลย เรียกร้องกระแสไม่ไม่มี มีแต่การน่ากลัว มีแต่ความเสี่ยงภัยอันตรายด้วยซ้ำ
อืม
แต่หนูคิดว่าหนูถ้าหนูรับอาสารับที่จะเป็นจิตอาสาแล้ว สิ่งไหนที่ควรทำในเวลาฉุกเฉินก็ต้องทำใช่ไหมคะ
อืม
เหตุผลที่หนูพูดเนี่ยว่าถึงจะผิดจะถูกคนรักก็คือรัก
กังวล
มีความเครียดนะคะ มีความเครียด มีความเสียใจ
อืม
เวลาเล่าถึงหลาน แกก็จะมีน้ำตาแบบเสียใจอะนะ เพราะว่าหนูเป็นจิตอาสาหนูไปอธิษฐานทุกที่ว่าถ้าหนูดังหนูจะทำประโยชน์ให้กับสังคม
อืม
ในวันนี้ที่หญิงหญิงอยากจะยืนยันให้ทุกคนได้รู้จริงๆจากปากหญิงเนี่ย คือลุงพลน่ะยืนยันว่าน้องชมพู่อ้อนแอวไปด้วย ถ้าผมเอาไปด้วยหลานผมก็คงไม่ตาย เนี่ยหนูจะพูดคำนี้ได้เป็นร้อยเป็นพันครั้ง โดยที่หนูมั่นใจคำนั้น แต่ว่าถ้าหญิงลีอ่ะไม่พูดอะไรเลยน่ะหนูจะจุกตาย
คือเป็น
สิ่งสิ่งนี้หนูแค่อยากให้หนูหนูแค่อยากเอามันออกจากหนู
เป็น
ต่อให้มันออกไปแล้วอ่ะอนาคตมันจะเป็นยังไงมันก็คือวิบากกรรมหนูยอมรับวิบากกรรมได้หมดเพราะเขาได้พูดกับหญิงลีจริงๆที่
เอ่อ
หน้ารีสอร์ทที่หน้าร้านกาแฟ แต่มันเป็นเช้ามืดนะคะ
อืม
หนูก็มีอาจารย์สุทัศน์แกถ่ายไว้อยู่หนูก็ยังไม่ได้อาบน้ำใช่ไหมหนูก็ยังอยู่ในชุดนอนอะไรอย่างเงี้ย เรื่องนี้หลายๆคนเอามันมันปากมันไป
อืม
ดูมันนะเอามันนะแต่ว่า มันเป็นเรื่องเศร้าแล้วก็หญิงก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่หญิงมองไปถึง แม่ของน้องชมพู่ที่แบบ เรามองข้ามความรู้สึกของเขามีแต่คิดว่าเขา มาใส่ร้ายหรือมาพูดให้มุมมองของลุงพลเนี่ยแบบเหมือนเหมือนคนมองไม่ดีเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
แล้วในวันนี้หญิงก็เลยรู้สึกว่า เหมือนเหมือนหญิงก็เหมือนแบบทดแทนในสิ่งที่
อืมอืม
หญิงเคยได้มองข้ามความรู้สึกเจ็บปวดนั้นมา
เออมองข้ามแม่น้องชมพู่ไป
ใช่หญิงหญิงมองข้ามความรู้สึกเจ็บปวดของของแม่น้องชมพู่หมดเลยอะทั้งหมู่บ้านหรือแม้แต่ข่าวหลายข่าวที่
อืม
สงสัยพ่อกับแม่อะไรทุกอย่างมันมันเป็นเรื่องที่แบบว่า
เออเออ
เราก็ไม่ที่คนทั้งประเทศไม่ได้ยินเหมือนหนู
อืม
แต่พระอธิการบุญมาได้ยินเหมือนหนู
อืมอืม
หญิงลีกับพระอธิการบุญมาพูดตรงกัน
อืมอืม
แล้วหญิงก็ไม่มี ผลประโยชน์อะไรในวันนี้ที่จะมาพูดเพราะว่าหนูไม่ได้ขึ้นเวทีเพราะอาจารย์สวัสดิ์ห้ามขึ้นประกบ
คู่กัน
อาจารย์สวัสดิ์ เขาอยู่ในเป็นผู้ต้องสงสัยนะยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหาหนูระวังเนื้อระวังตัวทุกอย่างทั้งรักทั้งระวังตัวทั้งอยากช่วยอยู่เบื้องหลังแบบ โอ๊ยฉันได้มาทำอะไรอย่างนี้ทำไมฉันต้องมาทำอะไรอย่างนี้ด้วยน่ะ
อืมอืมอืม
วิบากกรรมอะไรของฉันได้มาทำอะไรอย่างเงี้ยคือแบบงงอ่ะ
อืม อืม